รับซื้อเหรียญ10 บาทนะครับ แบบนี้รับซื้อเหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาท เป็นเหรียญแบบไหน เดี๋ยวคลิปนี้ผมมีคำตอบมาให้นะครับก่อนอื่นนะครับต้องสวัสดีทักทาย FC เพจ Saranrom Coin FC แล้วก็ FC ทางช่อง YouTube Saranrom Coin Channel ก่อนนะครับ ก็เพจผมช่องผมเป็นช่องที่เน้นรับซื้อเหรียญนะครับ ใครที่อยากจะขายเหรียญก็สละเวลาดูคลิปสักนิดนึงนะครับ ดูว่าผมรับซื้ออะไรนะครับ การที่เราจะขายเราต้องรู้ก่อนว่าเขาซื้ออะไรนะครับ ถ้ามีแบบที่ผมรับซื้อสามารถส่งมาขายได้นะครับ ตามตัวอย่างคลิปนี้นะครับก็คือ FC จากจังหวัดสงขลานะครับเนี่ยมีเหรียญส่งมาขายนะครับ อันนี้ส่งมาจากจังหวัดสงขลานะครับ มีเหรียญแบบที่รับซื้อถ่ายรูปชัดๆ ส่งมาให้ผมดูนะครับ ส่งเป็นรูปถ่ายชัดๆ หรือว่าส่งเป็นคลิปวิดีโอก็ได้นะครับ ส่งมาทางข้อความเพจหรือว่าส่งมาทางไลน์ก็ได้นะครับเดี๋ยวแกะนี้ดูก่อนแล้วกันนะครับส่งมาจากจังหวัดสงขลานะครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะนะครับ ดูไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ว่าเป็นเหรียญอะไรที่ส่งมาขายนะครับนี่นะครับ แกะออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูเหรียญก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมีแนะนำข้อมูลเหรียญเพิ่มเติมด้วยนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ส่งมากี่บาท ส่งมาแค่ 2 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ได้อะไรมาบ้างนะครับ ก็ลองดูนะครับ ใครที่ยังไม่เชื่อก็ลองศึกษาดูนะครับ เข้ามารับชมข้อมูลก่อน อย่าเพิ่งด่านะครับ <laughs> มาดูก่อนว่าซื้อจริงหรือเปล่านี่ส่งมา 2 บาทนะครับส่งมา 2 เหรียญนะครับ นี่นะครับ ส่งเหรียญ1 บาทรุ่นเก่ากับ 1 บาทรุ่นใหม่มานะครับ เดี๋ยวผมขอดูจดหมายนิดนึงแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ง่ายๆนะครับ ส่งเหรียญมาขาย ส่งเหรียญมาพร้อมกับเลขที่บัญชีนะครับ อันนี้ขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ คุณจีรพงศ์นะครับ จากจังหวัดสงขลาส่งมา 2 บาทนะครับเนี่ยเดี๋ยวโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับ ชัดเจนนะครับ เพจนี้ช่องนี้ชัดเจนนะครับ ไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ คราวนี้มาดูเหรียญกันก่อนนะครับ ส่งมา 2 บาทดูซิได้ไปเท่าไหร่นะครับ เหรียญ1 บาทหลักๆ เลยดูแค่ปีพศนะครับ ก็รับซื้อปี 29 เท่านั้นนะครับ แต่ว่า 2 เหรียญนี้ไม่ใช่ปี 29 นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เหรียญ1 บาทปี 29 ก็จะต้องเป็นเหรียญ1 บาทที่มีความพิเศษนะครับอันนี้เป็นเหรียญในลักษณะของพระเศียรเอียงนะครับดูนะครับ การสังเกตเหรียญในลักษณะนี้นะครับ ก็คือเราตั้งเหรียญด้านก้อยขึ้นนี่นะครับ ตั้งเหรียญด้านก้อยขึ้นแล้วเราหมุนนะครับอันนี้เป็นลักษณะของพระเศียรเอียงนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นพระเศียรขวางจะขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับอันนี้ก็มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญ1 บาท ปีพศ 2556 นะครับ ปกติปี 56 ก็ไม่ได้รับซื้อนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติทั่วไปแต่ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับ พระเศียรตรงดูยังไงนะครับก็คือเราตั้งเหรียญด้านก้อยขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วหมุน นี่นะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับเป็นเหรียญที่ ผลิตออกมาใช้หมุนเวียนจริงๆนะครับแล้วก็เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ เดี๋ยวผมหาตัวอย่างให้ดูนะครับแบบปกติ เหรียญรุ่นนี้แบบปกติจะเป็นพระเศียรกลับนะครับ <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตหาเหรียญนิดนึงนะครับเหรียญปกติไม่ค่อยมีนะครับบนโต๊ะทำงานมีแต่เหรียญผิดพลาดจากการผลิตทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับเจอแล้วนะครับ อันนี้เป็นเหรียญปกตินะครับ <coughs> ปกติปี53 <coughs> นี่ปี53นะครับไม่ว่าจะเป็นปี53ปี53หรือว่าปี56 57นะครับเหรียญปกติจะเป็นหัวกลับแบบนี้นะครับ ด้านก้อยกับด้านหัวสลับกันนะครับแต่ว่าเหรียญที่ส่งมาขายเนี่ยเป็นพระเศียรตรงนะครับ ด้านก้อย หันไปทางเดียวกับด้านหัวแบบนี้นะครับมีราคาเกินหน้าเหรียญแบบนี้ผมรับซื้อนะครับรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ500 บาทนะครับเน้นรับซื้อพระเศียรตรงนะครับก็เป็นเหรียญที่ส่งมาขายได้จริงๆนะครับอันนี้ ทำเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ก็ทำบันทึกคลิปไว้นะครับเดี๋ยวก็จะเผยแพร่ให้ชมกันนะครับตรวจสอบเรียบร้อยเดี๋ยวก็โอนเงินนะครับโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับง่ายๆนะครับคราวนี้มาดูเหรียญที่ผมบอกว่าผมรับซื้อเหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาท <coughs> เป็นเหรียญ10 บาทนะครับเหรียญ10 บาทแล้วนะครับเดี๋ยวเริ่มปูพื้นนิดนึงนะครับสำหรับมือใหม่นะครับปกติเหรียญ10 บาทที่ผมรับซื้อนะครับ ดูแค่ปีพศขายได้เลยที่ผมเน้นรับซื้อก็คือปี31นี่นะครับหลักๆเลยนะครับดูแค่ปีพศ รับซื้อปี31เริ่มต้นที่เหรียญละ500นะครับแล้วก็ปี41ซื้อเหรียญละ50ถึง70 บาทนะครับอันนี้ดูง่ายๆนะครับ <coughs> ดูแค่ปีพศ มีปี31แล้วก็41เท่านั้นนะครับแล้วปีพศอื่นๆขายได้ไหมก็ขายได้นะครับแต่ว่าจะต้องเป็นเหรียญที่ผิดพลาดจากการผลิตนะครับยกตัวอย่างเหรียญนี้นะครับ ปี48ปกติปี48ไม่ได้รับซื้อนะครับแต่ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีลักษณะของการไส้เบี้ยวเห็นไหมครับสีขาวๆนิกเกิลล้นเข้ามาด้านในนะครับอันนี้คือเหรียญอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเหรียญแบบนี้ไม่ต้องดูปีพศ ขายได้เลยนะครับอันนี้เป็นเหรียญ10 บาทปีพศ 2548 แต่ว่าเป็นเหรียญไส้เบี้ยวนะครับแบบนี้รับซื้อเริ่มต้นที่200จนถึง 2,000 บาทนะครับ อันนี้พอประมาณนะครับ ให้ดูตัวอย่างแบบที่รับซื้อเหรียญ10 บาทนะครับอันนี้แบบแรกนะครับแบบไส้เบี้ยว <coughs> แล้วก็ยังมีอีกนะครับมีหลายแบบนะครับนอกจากปี 31 ปี 41 <coughs> ขออภัยครับ <laughs> นอกจากปี 31 ปี 41 แล้วก็เหรียญไส้เบี้ยวแบบนี้แล้วนะครับ ยังมีเหรียญตัวอย่างนะครับ สักครู่นะครับ เหรียญ10 บาทในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูเหรียญจริงเลยนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ส่งมาขายนะครับเหรียญแบบนี้ผมซื้อ 500 ถึง 2,000 บาทนะครับคือเหรียญในลักษณะของพระเศียรตรงแบบนี้ นี่นะครับอันนี้นะครับด้านก้อยกับด้านหัวหันไปทางเดียวกันแบบนี้รับซื้อนะครับรับซื้อ 500 ถึง 2,000 บาท นี่นะครับทำไมถึงขายได้นะครับเพราะว่าปกติแล้วปี 35 นะครับ ให้ดูปี 35 เลยนะครับ เนี่ยปี 35 เหมือนกันนะครับเหรียญปี 35 แบบปกติจะเป็นหัวกลับแบบนี้นะครับก็แบบปกติก็คือยังราคาเท่าหน้าเหรียญผมก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับถ้าเกิดว่า เป็นแบบหัวตรงแบบเนี้ยถึงจะรับซื้อนะครับแบบนี้รับซื้อเริ่มต้นที่500 บาทนะครับแล้วต้องอธิบายต่อเนื่องนะครับ ยกเว้นนะครับ เหรียญ10 บาทถ้าเป็นหัวตรงแบบเนี้ยรับซื้อทุกปีพศ ยกเว้นรุ่นนี้นะครับรุ่นเดียว ถ้าเป็นรุ่นกาญจนาภิเษกอันเนี้ยคือจะรับซื้อแบบที่เป็นหัวกลับนะครับ ยกเว้นรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ถ้าเป็นพระเศียรตรงผมไม่ได้รับนะครับผมรับซื้อกาญจนาภิเษกแบบที่เป็นหัวกลับแบบนี้นะครับด้านก้อยกับด้านหัวสลับกันไม่ว่าจะเป็นเหรียญ1 บาท2 บาท5 บาท10 บาทนะครับถ้าเป็นรุ่นกาญจนาภิเษกเนี่ยรับซื้อแบบหัวกลับเท่านั้นนะครับ คราวนี้มาดูเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่ผม พยายามหาเรื่อยๆนะครับทำไมถึงหาไปทำไมหาเพื่อที่จะส่งต่อให้กับนักสะสมนะครับมีการพบเจอแล้วก็มีการซื้อขายนะครับนักสะสมคนที่ยังไม่มีเขาก็ต้องการนะครับเขาก็ติดต่อให้ผมช่วยหาให้นะครับเป็นเหรียญ10 บาทที่มีด้านหัว2ด้านนะครับเหรียญที่ผมบอกตอนต้นคลิปนะครับว่ารับซื้อเหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทคือเหรียญนี้นะครับ นี่นะครับด้านหัว หันไปทางเดียวกันแล้วก็ มีด้านหัว2ด้านแบบนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญแท้นะครับไม่ได้ตัดปะไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับเหรียญดัดแปลงก็มีนะครับแต่ว่าก็ต้องตรวจสอบนะครับเหรียญมาถึงผมก็จะต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับตรวจสอบโดยละเอียดนะครับถ้าเป็นเหรียญดัดแปลงก็ส่งคืนนะครับไม่ได้รับซื้ออันนี้คือข้อตกลงที่จะต้องตกลงไว้ก่อนที่จะส่งเหรียญมาขายนะครับถ้าเป็นเหรียญแท้รับซื้อนะครับ 3,000 ถึง 5,000 บาท1เหรียญ10 บาทที่มีด้านหัว2ด้านหรือว่ามีด้านก้อย2ด้านนะครับก็มีพบเจอกันบ่อยๆนะครับร้านใหญ่ๆระดับประเทศเขาก็มีการซื้อเข้าตลอดนะครับแสดงให้เห็นว่ามีการพบเจอกันจริงๆนะครับแต่ว่าเนื่องด้วยร้านใหญ่อะผู้ติดตามเยอะนะครับแล้วก็ มีการเข้าถึงมากกว่าเพจเล็กๆ หรือว่าช่อง YouTube เล็กๆ อย่างผมนะครับ ก็คือปริมาณเหรียญที่เข้าได้เขาก็จะได้มากกว่าอยู่แล้วนะครับ ส่วนผมก็รับซื้อเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าก็รับซื้อจริงนะครับ ไม่ใช่เพจมิจฉาชีพไม่ใช่หลอกให้ดูแน่นอนนะครับรีวิวเหรียญที่ส่งมาขายก็มีให้ดูเกือบทุกวันนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญที่ส่งมาขายจริงๆนะครับ รับซื้อจริงนะครับ รับซื้อจริงติดต่อได้ส่งมาขายได้จริงนะครับ นะโอเคนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ใช้เวลาไปค่อนข้างจะพอสมควรนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ แล้วก็ ลองศึกษาดูนะครับ ใครที่มีเหรียญ เน้นดูรูปนะครับ ถ่ายรูปชัดๆ ส่งมาทางข้อความเพจ หรือว่าส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับ ผมขึ้น ไลน์ ID ไว้ให้ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเหรียญที่ส่งมาขายได้จริงๆนะครับ เพจผมรับซื้อจริงนะครับ ไม่ได้มาทำคลิปเล่นๆ เอายอดวิว เอารายได้จากคลิปนะครับ มารับซื้อเหรียญนะครับ นี่นะครับ ส่งมาขายได้จริงๆนะครับ เพจ Saranrom Coin FC ช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ